ละท่านผู้ชมนะครับผมจะไปตรงพิซซ่า
กลับมาสู่รายการโหนกระแสนะครับ วันนี้ที่ต้องคุยกับทางฝั่งของพี่ตู่
ตรงพิซซ่า
จตุพรเนี่ยก็แน่นอนครับเพราะว่าพี่ตู่เองก็คือเอากันตรงๆนะฮะ
คือผมก็เข้ามาในบ้านแล้วแต่เจ้าของบ้านดู
อยู่ในบ้านเพื่อไทยเหมือนกัน
เหมือนว่าเปิดทีวีทิ้งไว้นะครับแล้วเราจะเอาขึ้นไปตรงข้างบนแล้วก็
นะฮะแล้วก็อยู่ข้างตัวท่านทักษิณมาในกี่ปีฮะ
ขาดปีเดียวครบสามสิบปี
ชมคลิปเลยนะฮะ แล้วก็เรามาขึ้นไปกันเลยครับท่านผู้ช
ยี่สิบเก้าปีเต็มๆครับ เพราะฉะนั้นก็คงต้องต้องต้องถามว่าคือท่านก็น่าจะรู้
ม เอ เขาบอกว่า
รู้ทิศทาง
เขาจะมาตรง
แบบถึงแม้วันนี้โอเคทุกอย่างมันอาจจะเปลี่ยนไปแต่มันทิศทางเนี่ยก็อาจจะต้อง
บริเวณเนี้ยถ้างั้น ผมจะ
อาจจะยังมีอยู่ลักษณะแบบนั้น ทีนี้เมื่อกี้น่าสนใจที่ทางฝั่งของพี่ตู่พูดมาบอกว่า
วางไว้ตรงไหนดีครับวางไว้
จริง ๆ แล้วอ่ะ
ตรงนี้ละกันท่านผู้ชม
คุณทักษิณอาจกำลังจะถูกหลอก ถูกหลอกจากใครฮะใครจะไปหลอกคุณทักษิณ
เขาน่าจะมานะ
การ ต้มทางการเมืองเนี่ย
มาเอาตรงนี้
มีทฤษฎีอยู่ว่าถ้าต้มตามความอยาก จะประสบความสำเร็จ
แล้วก็
ต้มตามความอยาก
เดี๋ยวเราเปิดประตู
ครับเช่นอยากกลับบ้าน
แล้วก็โอ้ย
อยากเป็นรัฐบาล
ไม่กล้าครับท่านผู้ชม
อยากโน่นอยากนี่อยากอะไรก็ต้มตามนั้น
เพราะว่าอันนี้ไม่ใช่ผักขมนะครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ย
ชีผักขมอยู่ที่บ้านนะครับคือเรา
ทุกคนที่รู้จักนายกทักษิณก็รู้ว่านายกทักษิณท่านมีคุณสมบัติอยู่อย่างคือหูเบา
ก็มาส่งข้าวนี่นะคะท่านผู้ชม หน้านะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูในห้องทั้งหมด
ปากเร็ว และก็การตัดสินใจหลากหลายครั้งก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาตลอด
ว่านี้รู้นะฮะก็บอกแล้วว่าไม่ใช่
ระยะเวลา
ก็ที่บ้านผมไม่ใช่แบบนี้นะครับ
พี่พูดเหมือนน้อยพี่พูดเหมือนน้อยใจอะไรบางอย่างนะ ไม่ใช่นะ
ทุกคนที่รู้จักนายกทักษิณถ้าใกล้ชิดนายกทักษิณ
ผมไปอยู่กับผมแหละแต่นี่ไม่ใช่ปักโคนะครับนี่
นะครับลองไปสอบถามกันเนี่ยนะครับว่า
ผมชื่อเบนนะครับเป็น
จะรู้ว่านายกทักษิณเป็นคนหูเบามาก
เป็นเพื่อนของปักโคนะครับ ชื่อเบน
แล้วก็จะเชื่ออะไร
อ่าแล้วเบนก็จะเสียงแบบนี้แหละครับ
ถ้าถูกหลอกของจริงจะไม่ค่อยเชื่อ ผมยังเคยพูดผ่านคนใกล้ชิดท่านเนี่ยนะครับว่า
แล้วก็ บ้านนี้ยังไงเนี่ย อะไรยังไงเนี่ย
นายกทักษิณร่ำรวยเกือบตายแต่ชอบใช้ของก๊อปนะ
เออ
คืออะไรเป็นของปลอมเนี่ยชอบที่สุดเชื่อที่สุด
ทีวีบ้านผมไม่มีทีวีนะ
ผมเคยคุยกับคนใกล้ชิดเอาไหมเราเตรียมกันว่าคนหนึ่งพูดเท็จอีกคนหนึ่งพูดจริง
เหมือนเจ้าของบ้านไปไหนแล้ว
ให้นายกทักษิณเลือกเชื่อ
น่าจะเจ้าของบ้านนะ
ว่าท่านจะเชื่ออะไร ทุกคนก็บอกว่า
พิซซ่ามาส่งเร็วไม่เอาหรอกค่ะโอเค
ท่านจะเชื่อความเท็จ เพราะฉะนั้นครั้งนี้เนี่ยนะครับ
ส่งผิดบ้านหรือเปล่า
ทุกอย่างดูเสมือนง่ายไปหมด
เหมือนเขาบอกว่าเราส่งผิดบ้านนะครับ
ดูเสมือนว่าจะได้กลับบ้านเหมือนกับทุกครั้งที่ผ่านมานะครับ
งั้นเดี๋ยวเราลงขึ้นไปดูก่อนนะ
และกำลังได้เป็นนายกทั้งที่แพ้เลือกตั้งทั้งที่ความนิยมหายไป
เดี๋ยวปีนจะขึ้นไปข้างบนนะครับ
อย่างที่ผมบอกว่า คดีเนี่ยนะครับที่ยังไม่ขาดอายุความเนี่ยเพราะสนช
แล้วก็ พอปีนขึ้นไปนะ
และรวมกระทั่งหลายคนก็เป็นวุฒิสภาชุดนี้
ออก อะไรวะเนี่ย
ไปแก้ไขกฎหมาย
ของเล่นเพียบเลยน่าเล่นจะมัดติ
นะครับเห็นกฎหมายนี้มาใหม่ ว่าคดีทุจริตไม่มีอายุความ
เบนไม่ใช่เด็กนะครับ
ก็เพื่อจัดการนายกทักษิณโดยเฉพาะเห็นไหมวันนี้เขาเงียบไม่มีใครออกมาพูด
เบนเรียน อยู่ป สองนะครับ มสองที่ไหนเล่น
ฝั่งที่ต่อต้านคำว่าระบบทักษิณ
แต่ปักคูมันยังเล่นอยู่เลยนะครับ
มีแต่คนน้อยนิดที่อาจจะหลุดเสียงออกมาทุกคนก็นิ่งเงียบ
เบนไม่ค่อยเล่นหรอก เบนเล่นแต่รถเป็นครับ
และเนี่ยนะครับฝั่งที่เขายึดอำนาจมาจากนายกทักษิณไม่แสดงอาการต่อต้าน
อันนี้ก็ ที่ใช่ย่อยนะ
กองทัพเนี่ยนะครับเข้ามาร่วม
โอ้โห
นะครับจะตั้ง
เนี่ยไงรถสีดำของเบนนะครับ
ถึงขนาด
ส่วนรถของผมจะเป็นสีขาวนะครับนี่รถเบน สีดำนะครับ
คุณเศรษฐาซึ่งคุณเศรษฐาอาจจะอยาก
รถเบน แล้วก็เดี๋ยวเบนจะพา
เขาก็พร้อมที่จะไม่เป็นพร้อมที่จะโหวตให้ทุกอย่างมัน
ไป ห้องนี้นะ
มันง่ายไปหมด
มีหลายห้องแท้โอ้โหอะไรเนี่ย เหมือนว่าจะเป็นเด็กคนหนึ่งนะครับแต่ผมไม่ค่อยเล่นตุ๊กตาหรอก เพราะว่าผมชื่อเบสไอ้พวกผมยังเล่นอยู่เลย
จะเสียศรัทธาจากประชาชน
ไม่รู้มันเป็นอะไรของมันเนี่ย
อาจจะมีกองเชียร์
พอผมมันยังเล่นอยู่เลยโอ้โหมีตุ๊กตาตำรวจด้วย ชื่อเบนนะครับเบน โอ้โหตุ๊กตา ของเล่น สอง อะไรเนี่ยขนมซองกระป๋องใช่เปล่าวะ โอ้โห นึกว่าขนมนึกถึงขนมนี่หิวเลยนะแต่มันไม่ใช่ขนมเบนไม่ชอบ
จะต้องสร้างความเชื่อ
ฮะ อะไรเนี่ยของเล่นซุปเปอร์ฮีโร่เหรอ เออไม่ใช่ของ เบนสักหน่อยไม่ใช่แล้วก็เดี๋ยวพวกผมมันอยู่บ้านแล้วมัน ไหนอ่ะอ๋อมันอยู่ที่ร้านพิซซ่า สงสัยอะไรนะ ติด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  ใครโทรมาเอ้า เอ้าพ่อแดงฝักคู โอ้พอดีเรามีอะไรจะบอกเบนด้วย อะไรอ่ะ เออคือตอนนี้ลูกค้าเต็มร้านเลยมาช่วยเราหน่อยดิ ทำไมอ่ะ กำลังขายของอยู่เลยเนี่ย ขายของบ้านมึงดิกูอยู่ที่ร้านนี่นี่มึงอยู่ไหนเนี่ย อ๋อกูอยู่ที่บ้านเนี่ย บ้านใครของมึงมึงมาปล้นเหรอ ไม่ได้มาปล้นมึงอย่า กูไม่ได้มาปล้นเลยกูมาส่งของไอ้บ้ามึงคือส่งผิดบ้าน ปะบ้านเลขที่เท่าไหร่ เอาบ้านเลขที่ศูนย์เจ็ดสองอะ ฮะศูนย์เจ็ดสองมึงมั่วไอ้เบน กูมั่วอะไรวะ ไม่ใช่กูต้องส่งร้านพิซซ่า ร้าน ร้านพิซซ่าเลขอะไรอะ เลขอะไรอะ ศูนย์เจ็ดสองเว้ย สองเจ็ดหนึ่งมีที่ไหน ต้องส่งศูนย์เจ็ดสองเอากูไม่รู้อ่ะมันไม่บอกกู แล้ว แล้วเขาบอกว่าบ้านเท่าไหร่นะ ฮะเขาบอกอันไหน ก็ที่นายพูดอ่ะแล้วทำไมมึงไม่ไปส่งบ้านนั้น กูลืม ยายหน้านั้นเดี๋ยวกูกลับมามึงกูตบมึงล่วงเลยเออเดี๋ยวกูช่วยเดี๋ยวกูไปช่วย มึงไม่ต้องมาอ้างเดี๋ยวกูทำคนเดียวกูกูมีเพื่อน เออถ้างั้นกูไม่กลับนะกูนอนนี่ไอ้ห่าเขาจะให้นอนเหรอ มึงกลับมา ฝนตกกูไปไม่ได้กูไม่มีร่มไอ้ห่ามึงไม่พกร่มไปด้วย ถ้างั้นกูขอนอนนี่คืนเดียวพรุ่งนี้กูไปนะไอ้ห่า ทำไมวะ เอาก็มันเป็นอย่างนี้กูจะกลับยังไงอ่ะกูไม่ได้เอาร่มมา แล้วกุญแจกูลืมว่ากูวางไว้ไหนอ้าวไอ้ห่ามึงมึงวางไว้ไหน ไม่รู้อ่ะ เอาแล้วมึงจะกลับบ้านยังไงมึงจะกลับร้านยังไง กูก็ไม่รู้อ่ะ สงสัยน่าจะ ไปสักที่หนึ่งอ่ะ ที่ไหนวะ น่าจะเผลอ หยิบของแล้วก็ ลงถังขยะไปเลยฮะฮะฮะ ว่าไงนะ เออลงถังขยะไปแล้ว โอ้โหอย่างนี้จะกลับยังไงล่ะครับ แต่ แต่ว่าเราอะ เห็นเจ้าของบ้านหยิบไปแล้วก็ไปทำงานที่ไหนแล้วก็ไม่รู้ใช้รถกูไปเอ้าแล้วมึงจะกลับร้านยังไง ไม่รู้อ่ะกูอยู่บ้านเขาแล้วเขาเผลอเปิดทีวีทิ้งไว้อ่ะเอ้ามึงก็ดูทีวีไปดิรอเขากลับมา อ่ะไม่อ่ะฉันจะรอนายมาเนี่ยนายนายมีรถป้าประโคม กูไม่มีอ่ะ มีแค่รถคนเดียวรถมึงอ่ะ แล้วรถสีขาวอ่ะ แล้วรถสีขาวมึงอ่ะ รถกูหาย ฮะว่าไงประโคมรถมึงหายเหรอ เออดีถ้าไม่หายกูจะพูดเหรอ เออจริงมึงนี่โง่นะ นี่นายว่าเราว่าโง่ประโคม เออใช่ดิเวน เออแล้วนายใช้เสียงเราทำไมเล่า แล้วนายใช้เสียงเราทำไมล่ะ เออจริง ว่าไงนะ ว่าไงนะประโคม เออแต่เรามีเรื่องอะไรจะบอกอะ เรื่องอะไรอะ จริงๆรถสีขาวเราไม่ได้หายหรอก ไม่ได้หายแล้วทำไมมึงไม่มารับกู เออกูจะบอกว่า บอกว่า แม่กูไม่กลัวอะไร ไม่กลัวอะไร แม่กูยืมรถไปเที่ยวที่ตลาด ฮะ แล้วมึงจะมารับกูยังไงเจ้าของบ้านก็เอารถกูไปแล้วกูจะกลับยังไงวะเปิดทีวีทิ้งไว้กูไม่ชอบดู
คุณทักษิณอาจจะคาดหวังว่าเออเดี๋ยวกลับมาจะต้องเป็นอย่างนี้
เออไม่รู้อ่ะ มึง เราจะเอายังไงเนี่ยกูจะกลับยังไงนั่งเครื่องบินกลับมาฮะกูไม่มีเครื่องบินกูจะเอาเครื่องบินมาจากไหน โทรตามเครื่องบินฮะโทรตามเครื่องบินไม่เอาอ่ะนายต้องมารับกู อ๋อตลกครับแม่ เฮ้ย นายมีโทรศัพท์สองเครื่องเหรอ นายมีโทรศัพท์สองเครื่องเลยพักคู เออ ใช่ กูมีโทรศัพท์สองเครื่อง ทำไม ทำไมอ่ะ พอดี พอดีแม่เราโทรมาน่ะ แม่โทรมา เดี๋ยวคุยกับแม่แป๊บหนึ่งนะ โอเค เดี๋ยวระวังก่อนนะ ค่อยคุยกันตอนเสร็จนะ โอเคได้เลยพักโขม โอเค ตึงตึง เออแม่ครับแม่ครับ ตอนเนี้ยฝนก็ตก อ้าเหรอลูก นี่ตาไม่ใช่แม่นะลูก แล้วตาทำไมไม่เรียกว่าหลานครับ โอ้ลืมไปนะ ตาไม่ได้เรียนแล้วอ่ะ อืม หลานเอ้ย เรียนจบหรือยังลูก ยังเรียนไม่จบเลยครับคุณตา ยังเรียนไม่จบเลยเหรอโอ้ พรุ่งนี้ไปโรงเรียนหรือเปล่าลูก อ๋อไม่ต้องไปครับ โอ้หยุดกี่วันลูก เดี๋ยวตาไปส่งเอง ต้องไปส่งวันที่สามพฤศจิกาครับ โอ้ โอเคหยุดหกวันเลยเหรอหลาน อ๋อใช่ครับลุง เอ้ยตา โอ้ถ้างั้นเดี๋ยวโตไปบ้านกระท่อมก่อนนะไปกดยี่สิบนะ แล้วเอารถใครไปเหรอครับ อ๋อเอารถสีขาวไปนะ แล้วผมจะเอารถที่ไหนไปส่งเหรอครับ บิดร้านเอาไปยืมเบนนู่น เบนไม่อยู่ครับ เบนไปไหนเหรอ ไปส่งของครับ แล้วตอนนี้ฝนตกเบนกลับมาไม่ได้ไม่ได้เอาร่มไปครับ โอ้ แล้วตาจะไปยังไงล่ะเนี่ย เดี๋ยวผมโทรหารถแท็กซี่ให้ครับ โอเคขอบใจมากไปคุยกับเขาเร็ว เอาไว้ครับคุณ คุณตาใช่ไหมครับ โอ้ใช่วันนี้ขอทำอะไรสักอย่างนึง อะไรล่ะครับ โอ้วันนี้ฉันจะขอยืมรถแท็กซี่ นี่ไม่ใช่ร้านแท็กซี่ครับ นี่มันเป็นร้านแฮมเบอร์เกอร์นะครับ ไม่ใช่ร้าน ที่เอาไว้ไปส่งคุณไปที่ไหนก็ได้นะครับ ไม่ใช่รถแท็กซี่ โอ้รอเออผมล้อเล่นครับนี่แหละร้านผม โอ้ถ้างั้นขอลุงดูหน่อย เออแล้วจะเอาไปที่ไหนครับบ้านคุณอยู่ไหนครับ อู้บ้านโตอยู่ที่ โอ้ บ้านเอื้อเนาะ บ้านเอื้อแล้วครับเดี๋ยวผมขับไปรับนะครับบึ้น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  เอาเอาว่าไงครับคุณตา โอ้โห เดี๋ยว บอกขึ้นรถโม คุณตาต้องขึ้นรถไม่ใช่ผมครับผมอยู่ในรถอยู่แล้ว โอ้ตาพูดผิด ไปก็อีชิมได้เลยครับเดี๋ยวขับอย่างแรงเลยปีนปีน ถึงแล้วครับคุณตาขึ้นลงได้เลยครับ โอ้ได้เลยขอบใจมากเดี๋ยวต้องมารับพ่ออีกเนาะ อ๋อโอเคครับเดี๋ยวผมมารับใหม่ ให้มารับกี่โมงครับ โอ้พอทำงานเสร็จเดี๋ยว จะโทรตามเองครับ อ๋อโอเคครับคุณตาโอเคสวัสดีครับบ๊ายบาย โอ้โห เบนโอ้โหหายไปไหนมาเนี่ยนานชิบหายเลยกูรอตั้งนานแล้วฝนยังไม่หยุดตกเลย ที่นั่นยังฝนไม่หยุดตกอีกเหรอ อืมใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่ฝนยังไม่หยุดตกเลยอ่ะ อ้าว แล้วทีนี้มึงจะกลับยังไงวะ ก็ไม่รู้ดิ ถ้างั้นมึงก็ไม่ต้องกลับกูให้มึงนอนนู่น หกวัน ฮะหกวันเลยเหรอ เออทำไมมึงคิดนานจังวะ อ่าที่เราคิดนาน เพราะว่ากูกลับไม่ได้ เออเบนมึงนอนนั่นแหละ เดี๋ยวพรุ่งนี้กูไปรับ แล้วมึงมารับวันนี้ไม่ได้เหรอ ไม่ได้ รถกูไม่มี ตา ตาขับรถไม่เป็น มึงก็มารับกูดิ ไม่ได้ รถกูถูกขโมย ฮะรถถูกขโมย หาย นกทุนสีภาพจริงๆ ถ้างั้นเดี๋ยวเราคุยกันสักพักหนึ่งแล้วกันนะเออสวัสดีเพื่อนโอเคเราไปกันนะบ๊ายบาย บ๊ายบายแล้วอ่ะ เออก็ได้เดี๋ยวกูไปรับ เดี๋ยวกูไปรับนายเบน เออผักขมมารับกูด้วย และตอนเวลาผ่านมาหนึ่งชั่วโมง อืม ไอ้เหี้ยปะคมยังไม่มารับกูเลย มันผ่านมาหนึ่งชั่วโมงและโทรตามดีไหมครับท่านผู้ชม ดูมันดิ ผู้ชมยังไม่ได้มารับกูเลย ไอ้ปะคมนะมันขับรถเป็นหรือเปล่าวะ สงสัยมันขับมั่วๆครับเออคือไปฉันเพิ่งสอนมันขับรถ เออผ่านมาหนึ่งชั่วโมงแล้วมันยังขับไม่เป็นอีกหรือว่ารถมันพังวะเออไม่คงพังหรอกเพราะว่ากูสอนไปแล้วถ้าเกิดว่ามันรถพัง ต้องจ้าง คน ที่จะมาซ่อมรถเออ เดี๋ยววางโทรศัพท์ก่อนผมโยน โอเคโยนเสร็จแล้ว แต่ท่านผู้ชมครับมันเมื่อไหร่จะมารับกู ท่านผู้ชมสงสัยไหมฮะ อ๋อพี่ครับพี่เบนครับคือผมสงสัยมากเลย ว่าทำไมถึง พี่ พี่ภาคมยังไม่มาสักทีครับพี่ผมอยู่แค่ปหนึ่งครับ พี่เบนพี่เบนอยู่ปอะไรครับ
คนผ่านเหตุการณ์พฤษภาสองพันห้าร้อยสามสิบห้าครับแล้วก็ศึกษา
อ๋อพี่เบนเหรอพี่เบนอยู่ปสองครับน้อง
ตัวเองเกี่ยวข้องกับผู้นำนักศึกษาภายหลัง
แต่ ดูท่านผู้ชม ไอ้ประคมยังไม่รับกูเลย ยังไม่มารับกูเลย
ความจริงความเป็นจริงเนี่ย
ผ่านมาสิบสี่ชั่วโมงแล้วมันยังไม่มารับกูเลย ดู มันทำดีไหมเนี่ยแบบเนี้ย ดูมันมันยังไม่มารับกูเลย คิดว่ามันดีไหมครับท่านผู้ชม
คุณมีชัยเขียน
ฝนจะตกยังวะ
บอกว่านายกไม่ต้องมาจากสส
ท่านผู้ชมมันยังไม่มารับกูเลย มันบอกว่ารออีกห้านาที โอ้มันมารับกูไหมเนี่ย
และคณะนายทหารภายใต้
มันผ่านมาสิบสี่ชั่วโมงแล้วดูมันยังไม่มารับกูเลย
จะไม่รับตำแหน่งนายกรัฐมนตรี
ดู มันทำดีไหมอย่างเงี้ยมันไม่มารับกู แล้วกูจะกลับยังไง
แต่ว่าคุณณรงค์เจอคำถามนักข่าว
กูไม่อยากจะนอนนี่หรอกนะไอ้บักโข
พลเอกสุจินดามารับให้
กูก็อยากจะกลับแล้วส่วนพี่ชื่อบีนนะครับน้องๆอย่าลืมนะแต่ไอ้บักผมยังไม่มารับกูเลย
พฤษภาคม ตายบาดเจ็บกว่าแปดสิบชีวิต
แล้วเมื่อไร จะได้วะเนี่ย เมื่อไหร่กูจะได้กลับวะ
ไม่รับยากนะครับผมเป็นไม้สุดท้ายในเหตุการณ์นั้นแต่เกี่ยวข้อง
กูเดินมากูไม่ได้ขับรถกู แต่รถสีดำไม่ใช่รถพี่นะฮะไม่ใช่รถ ของพี่เบนนะฮะเป็นรถของเจ้าของบ้าน เขาเจ้าของบ้านนะครับ คือ พี่เบนก็เดินมาเนี่ยแหละครับ เดินมาขึ้นรถเมล์มาแล้วก็มาที่นี่ปุ๊บเสร็จปั๊บ พอมาที่นี่ปุ๊บอ้าวกูออกไม่ได้ กูไปไม่ได้กูบอกให้รอ รอจนกว่าฝนจะหยุดแล้ว รอ แล้วไอ้รถไอ้รถเมล์มันไม่รอกูเลย กูเลยกลับไม่ได้
กำลังเจ้าหน้าที่รัฐ
กลับไม่ได้แล้วไอ้เบน แล้วก็ไอ้ปักผมเนี่ยมันยังไม่รับกูเลย
คนเป็นไปแขวนคอ มาถามสนามหลวง
โอ้ยเอบักคุมนะมึงยังไม่มารับกูเลย ดู
ความจริง
มันบอกว่ารออีกสิบนาทีดูดูมัน
จริงจัง
มันผ่านมาสี่ชั่วโมงแล้วเนี่ย ผ่านมาสี่ชั่วโมงแล้วมันไม่อยากมายับกูเลย มันยังไม่ไม่มารับพี่เลย
ครั้งนี้
ดูมาทำดีไหมไอ้พวกผมเนี่ยอย่าไปกดไลค์ช่องมันนะครับ
พฤษภาคม การกลับมาเมื่อหกตุลาคมหนึ่งเก้า
แต่มากดไลค์ช่องพี่เบนดีกว่า
ดูเสมือนหนึ่งว่าดอกส้ม
แต่ช่องพี่เบนอ่ะมันก็แอบเอาโทรศัพท์พี่เนี่ย ไปถ่ายคลิปลง YouTube มันครับ
ข้ามขั้ว
ก็อยู่ในคลิปพี่เนี่ยแหละ
ตอนสุเมธเทือกสุบรรณ
คือพี่ก็ไม่อยากจะเปิดหน้าพี่อายครับ
ก่อนเป็นก
แอบ
ตใช้เวลาเป็นปี คนไม่ให้ความสนใจ
ก็คือพี่แบบ
เรื่องสุด
โอ้โห
สี่วัน
ดู
คนเต็มท้อง
พี่ไม่ชอบไอ้ประคมเลย
ครั้งนี้ก็
ทำอะไรมันช้าตลอด ตอนมันสอบมันสอบมันยังผ่านยังสอบไม่ผ่านเลย
จุดไม่ติดแต่ข้ามขั้ววันไหน
กูเนี่ยสอบผ่าน
จะเป็นวัน
หลอกกูทุกข้อ ไอ้ประคม
กลายเป็นไม่กินแน่
แล้วมันเมื่อไหร่จะมารับกู
ไฟลามทุ่งและจะ
ไอ้ประโคมนะ
นะครับ
มึงเมื่อไหร่จะมารับกูอะ
ไม่ประบัติศาสตร์
โอ้ย กูไม่อยากจะนอนนี่รู้ไหมไอ้ประโคม
ระดับกองร้อยยังอยู่ได้
แต่ที่นี่ก็น่าน้องนะเนี่ยแต่มันไม่ใช่บ้านกูไง
คุณมีอะไรเหลือวันนั้นคุณประบัติศาสตร์
และไอ้ประโคมมึงไม่มารับกูสักที
คุณแทงเพื่อดิฆ่าเพื่อดิ แล้วใครจะเหลือ
ว่าไงนะไอ้ประโคมมึงโทรมาเหรอ
รอบข้างคุณ
เออดิรถกูพัง
ทั้งนั้น
กูว่าแล้วรถมึงต้องพัง แล้วมึงมายังไงวะ กูเดิน รับเพราะว่ารถกูพัง
ผมเป็นคนแรก
แล้วรถมึงซ่อมเสร็จยัง กูไม่รู้ไม่ชี้ มึงเดินมาเหรอ
ใช้วิธีตั้งคำ
เออ รอแป๊บหนึ่งนะ
จนกระทั่งว่า
ทำไม
ก้าวไกลก็มีกระแส
กูเดินมาก็ช้าดิ
ว่ามีลุงให้มีเรา
แป๊บหนึ่งนะบายบายติ้ง
แต่แลนสไลด์ที่
โอ้ยท่านผู้ชมดู ดูมัน
จางหายจาก
ดูมันทำอะไรของมันเนี่ย
โค้งสุดท้าย
เอ๊ะโทรมาอีกแหละตึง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  ตึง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 
รวมไทยสร้างชาติ
ว่าไง
พลังประชารัฐ
ว่าไงไอ้ผม เออพอดีกูบอกจะบอกว่า
ชัดเจนในลักษณะเดียวกัน
จะบอกว่าอะไร
ทำอย่างนั้นมีการผัดกระแส มีนำทัพขึ้นเวทีปราศรัยของผู้
รถกูไม่เหลือซาก
ปิดสวิตช์สามวปิดสวิตช์สว
กูเจอจักรยานกูขับไปได้ปะ
บอกว่าถ้าจับมือกับพลังประชารัฐ
แล้วเขาแล้วใครเป็นคนขับอยู่อ่ะ อ๋อเป็นลุงคนหนึ่งอ่ะ เขาบอกขับไม่เป็นอ่ะ ลองไปถามเขาลองไปถามเขาดิว่า ขอยืมได้ไหม อ๋อสสวัสดีครับลุง ขอยืมได้ไหมครับ
การประบัติ ทางการเมืองนั้น
อ๋อนี่ของลุง อ๋อก็ ใช้ได้แหละแต่ลุงไม่ใช้แล้วลุง ทิ้งบ้านแหละเอาไปเลยใช้โคตรดี
คือหมายความว่าภาพพ่วง
เดี๋ยวครูเดี๋ยวลุงใส่ท่อให้โอเคขับไปได้
มันจะคงเหมือน
พักคมบ๊ายบายไปแหละ กูชื่อเบน นี่มันชื่อมึง ไม่ใช่ชื่อกู เออบ๊ายบายเบน
คุณพิธาได้อย่างไร
ไปแหละติง โอ้ย แล้วมันไม่บอกด้วยอีกกี่นาทีกูได้กลับเนี่ย
เท่านั้น
ท่านผู้ชมครับดูเบนมันดีไปดูผักผมมัน ทำไมมันไม่รับกูวะ
มันมีสองทางเลือกนะ ยังไงฮะ หนึ่งที่ยืนอยู่
ห้าสิบชั่วโมงต่อมา
ฝ่ายยอมรับว่าแต่ละฝ่ายตกลงกับประชาชน
โอ้ยท่านผู้ชมตอนนี้ผมหลับตาอยู่ ผมง่วงมากผมก็เลยปิด ปิดกล้องผมไม่รู้จะทำอะไรแล้วท่านผู้ชม ห้าสิบชั่วโมงมันผ่านมา หลายวันเลย ไอ้ผักผมมันยังไม่มารับกูเลย มันบอกขับจักรยานมามันมันจะนานขนาดนั้นเลยเหรอ แค่ แค่เกาะอีขิมสองวันมันยังไม่ถึงอีก กูปั่นหนึ่งกูปั่นสิบวิมันก็ถึงแล้ว โถ ดูผักผมมันกูอุตส่าห์สอนขับเร็วและมันยังไม่เป็นอีกอะ ตอนนั้นมันก็ขับได้แหละ ยังจะให้กูรออยู่บ้านนี้ มันก็ผ่านมาเกือบห้าสิบปีแล้ว ไอ้ประคมมันยังไม่มารับกูเลย
ของพลเอกประยุทธ์ต้องเชื่อว่าวางมือให้เทียบ
แล้วเมื่อไหร่ไอ้ผักขมจะมารับกูวะ เฮ้ย
ต้องเชื่อ เชื่อว่าท่านวาง
แต่ใครอยากดูคลิปเบนกดไปใต้ล่างคลิปนี้ได้เลย
กันอย่างไร
ใครอยากดูคลิปเบนนะนะ เบนไม่ใช่เบนนะ ถ้าพี่พูดเร็วจะเป็นเบนแต่จริงๆพี่ชื่อเบนนะ คอยเมื่อไหร่จะได้สักทีว่าผ่านมาสิบปีแล้ว ผมว่ามันผ่านมันเร็วอ่ะโอ้ยห้าสิบปีเร็วมันยังไม่มารับกูเลย ไอ้บักโคมนะไอ้บักโคมถ้าเกิดว่ามึงมานะกูจะตบหน้าให้ ให้มึงทิ่มต่อยให้มึงทุบกระบังแพงเหยียบไข่มึง ถ้ามึงมีแฟนอ่ะกูต่อยแฟนมึง ถอดกางเกงในออกมาเลย ไม่ใช่กางเกงในปักหุ่นนะกางเกงในแฟนมึงอ่ะ เออ มันต้องทำอย่างนี้ เพราะว่ามึงแบบ มัน กูว่ามันแอบไปจีบแฟนกูเนี่ยเลย แฟนกูก็ นาวาครับ แฟนผมก็ชื่อนาวามันแอบจีบหรือเปล่าวะ แต่มันแต่นาวาไม่เอาหรอก เพราะว่านาวามันชอบไอ้ผมผมมันขี้เหร่ ขนาดหน้ามันยังเป็นแบบ พี่ไม่อยากจะพูดมันหนักอ้วก ส่วนพี่นะครับโล โลโคตรเท่ ตอนนี้แฟนเต็มพี่เลย มีเป็นห้าสิบคนแหละแฟนพี่นะ ปัดโน ก็พ่อมังเอ็นนะแม่มังออน เปิดเพลงทำไมใครเปิดเพลงวะ เบน อะไรผักโขม อะไรผักโขม กูมาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว กูกลับก่อนนะ เอารับกูด้วยด้วย เออ ท่านผู้ชม ไอ้ผักขมมาแหละ แล้วก็ขอ สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับสำหรับ วันนี้ขอลาไปก่อนกับช่องเบน สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ